ต่อเนื่องกันเลยค่ะสำหรับเรื่องราวดีๆที่อีซูซุสุพรภัณฑ์ชุมพรของเราได้ไปส่งต่อความรู้สึกดีๆ คลิปนี้เราไปมอบเครื่องเล่นและหญ้าเทียมเพื่อสร้างสนามเด็กเล่นให้กับโรงเรียนบ้านเขาตะเภาทอง ซึ่งอยู่ในเขตพื้นที่ของสาขาหลังสวน เดี๋ยวเราไปฟังความรู้สึกของท่านผอ.กันเลยค่ะ
ก็มีความรู้สึก ดีใจนะคะแทนเด็กเด็กๆนักเรียนนะคะเพราะว่าโรงเรียนเราก็ถือว่าเป็นโรงเรียนขนาดกลางนะคะที่ ขาดแคลนเครื่องเล่นสนามนะคะในครั้งนี้นะซึ่งทางบริษัทอีซูซุได้มามอบ ชุดเครื่องเล่นสนามแล้วก็ หญ้าเทียมนะคะให้กับโรงเรียนถือว่าเป็นความอนุเคราะห์จากบริษัทอีซูซุ แล้วก็ทางโรงเรียนก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะที่ทางบริษัทได้เห็นถึงความสำคัญของเด็กนักเรียนนะคะก็ขอขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
เราขอย้ำความตั้งใจอีกครั้งว่าเราจะส่งมอบสิ่งดีๆให้สังคมกันแบบนี้ไปเรื่อยๆ เพราะอีซูซุเชื่อว่าความรู้สึกดีๆแบบนี้สามารถส่งต่อกันได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ